สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนะครับบนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า animaker นะครับตอนนี้ทุกคนเห็น หน้าต่างหน้าจอครูแล้วใช่ไหมครับปกติเนี่ย เวลาเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะต้อง sign up เข้ามาก่อนนะครับการ sign up ก็คือการลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ Google นะครับอันนี้เมื่อครูลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับครูก็จะมาคลิกที่ create นะครับ จากนั้นเลือกเป็น create a video นะครับ ทุกครั้งเวลาเราสร้างชิ้นงานใหม่เราจะต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับอันนี้มันจะมีบล็อก template ให้เราเลือกใช้นะครับแต่ว่าเราจะสร้างเป็นชิ้นใหม่เลยนะครับเราจะเลือกที่คำว่า create a blank project นะครับคลิกก่อน1ครั้ง นะครับจากนั้น รูปแบบของวิดีโอนะครับก็จะมี 16:9 นะครับเหมาะไปลง YouTube นะครับ9:16 เนี่ยเหมาะไปลงแบบ Story นะครับเสร็จแล้ว1:1เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปลงใน IG หรือ Instagram นะครับเดี๋ยวครูจะเลือกที่เป็นแบบ 16:9 นะครับ รอสักครู่นะครับ แทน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  โอเค มาละ อันนี้เป็น tutorial วิดีโอนะครับก็คือสอนวิธีการใช้งานอันนี้ครูขออนุญาตปิดไปเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวครูจะแนะนำเมนูทั้งหมดนะครับให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสร้างชิ้นงานเป็นของตนเองนะครับ เมนูแรกเนี่ยเป็นเมนู template นะครับ template ก็คือ มันจะมีบล็อกที่คนเขาสร้างไว้นะครับแล้วเขาก็เปิดแชร์นะครับจากนั้น จะเป็นของส่วนของ Character นะครับ Character ก็คือตัวละครนะครับทุกคนลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ตัวละครไหนที่มันติดดาวเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้นะครับเราจะใช้ได้แต่ที่มันไม่ติดดาวนะครับจากนั้น property คือส่วนประกอบนะครับเช่นรูปร่างรูปทรง หรือจะเป็น ส่วนประกอบในวิดีโอในภาพเช่นอันนี้ก็เป็นตึกเป็นจอคอมเป็นอะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็น text หรือว่าข้อความนะครับ เริ่มตั้งแต่ text แบบหัวเรื่อง text แบบ เนื้อเรื่องนะครับเสร็จปุ๊บอันนี้มันเป็น text แบบสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นถัดจาก text ก็จะเป็น BG คือ background นะครับอันนี้ครูจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเวลาเราจะใช้อันไหนให้เราคลิก นะครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ เห็นไหมครับ background ครูใช้ไปแล้วนะครับถัดไปก็จะเป็น image อันนี้เป็น Image ที่โปรแกรมมีมาให้ใช้นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการนำรูปภาพขึ้นไปนะครับ ให้เรามากดที่ รูปเมฆตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชัดไหมเอ่ย กดที่รูปเมฆนะครับ จากนั้นกดอัปโหลดนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลด เข้ามานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูอัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ถัดจาก Image Image ก็เช่นเดียวกันครับ อันไหนที่มันใช้ไม่ได้มันจะมีลายเส้น นะครับ เราจะใช้ไหนเราก็คลิกหนึ่งครั้ง อันนี้ใช้ได้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วรูปไหนที่เราไม่ต้องการใช้ก็กดแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ ถัดจาก Image ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เราใช้ได้ ถ้าต้องการอัปโหลดก็เหมือนเดิม กดที่ก้อนเมฆ นะครับ ถัดจากวิดีโอเสร็จก็จะเป็นเสียง ในฉากนี้ครูต้องการเสียงประกอบนะครับ เช่นเสียงนี้ครูก็คลิกค้าง แล้วดึงมาใส่ไทม์ไลน์ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานแบบไทม์ไลน์แล้วนะครับ ส่วนของไทม์ไลน์นะครับ ก็จะมีอันที่ 1 ที่เป็น background นะครับ อันที่ 2 ก็จะมี เสียงนะครับ อันนี้เอฟเฟกเดี๋ยวเราค่อยไปใช้นะครับ เรามี background เรียบร้อยแล้ว เรามีเสียงแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตัวละครนะครับ หรือ character จากนั้นก็คลิกค้าง แล้วก็ดึงมา ปึ๊บ สังเกตดูนะครับ เวลาที่เรามี character เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีไทม์ไลน์อีกเส้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมา อันนี้มันเป็นไทม์ไลน์สีชมพูนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้จะเป็นตัวย่อขยาย เห็นเมาส์ไหมเอ่ย ย่อขยาย อ้าวทำไมไม่เห็นเมาส์ เห็นเมาส์ละนะครับ ย่อขยายอยู่ตรงนี้ อ๋อ มันบังที่ด้านหลังครูนะครับ เสร็จปุ๊บแถบเลื่อนมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะรู้ละว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันมี เวลาเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยเป็นวิดีโอ 10 วิ วิธีการปรับนะครับ ครูก็เอาเมาส์ ไปชี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ขยับไทม์ไลน์เข้ามา แล้วก็ขยับไทม์ไลน์เข้ามา จากนั้นครูก็ไปปรับเสียง แล้วก็คลิกค้าง แล้วก็ขยับไทม์ไลน์เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ครูจะเลื่อนขึ้นด้านบนก่อน ครูจะกดที่ตัวละครนะครับ ไทม์ไลน์ของตัวละครก็จะโผล่มานะครับ2วิแรกสมมติ2วิแรกครูต้องการให้มันแสดงแค่2วิ นะครับ เวลามันเล่นก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เล่นตั้งแต่0วิ1วิ2วิวิต่อไปนะครับครูจะให้มันมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับครูก็คลิกค้างแล้วมาวาง คลิกค้างแล้วมาวาง อ้าวไม่ใช่ ครูก็คลิกมาอีกหนึ่งตัวก็ได้อ่ะเอามาวาง ปึ๊บ ย่อขยายได้ปกตินะครับ ไอตัวเนี้ยครูจะให้มันเริ่มที่ 3 วินะครับ ดูนะครับเวลามันเล่นมันก็จะเล่นประมาณนี้0วิมา1วิ มา2วิมา3วิ เริ่มหายไปละแล้วก็มา4วิมา5วิมา6วิ อันนี้คือการใช้งานไทม์ไลน์นะครับ เสร็จปุ๊บต้องการนำ องค์ประกอบอื่นๆเข้ามาก็ไปที่ property นะครับ จากนั้นก็หาครับพล็อตที่มันเข้ากับเรื่องราวของตัวเองนะครับอันนี้ครูเอาเก้าอี้มานะครับ ปึ๊บจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะที่การใช้ตัวละคร ตัวละครเนี่ยคลิกก่อนนะครับเสร็จแล้วมันจะมี action หรือท่าทาง นะครับเช่นอันเนี้ยกำลังร้องไห้ อันนี้กำลังอธิบายบางสิ่งบางอย่างนะครับ อันนี้ก็กำลังนั่งนะครับแต่ว่ามันสลับกับเก้าอี้ของครูนะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขกันทีหลัง นะครับ ต้องหามันที่นั่งมาฝั่งเดียวกัน ไม่มีไม่เจอนะครับ ขยับตัวนี้ได้ไหมเอ่ย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับ จากนั้นตัวละคร นะครับมี action นะครับมีหลากหลายจนมาถึงด้านล่างตรงนี้ นะครับ จากนั้น เสร็จแล้วถ้าเราต้องการใช้ตัวละครที่เราสร้างขึ้นเองเราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องมา create character ขึ้นมานะครับวิธีการ create character นะครับให้มาที่ character ตรงนี้ก่อน เห็นเมาส์แล้วเนาะนะครับจากนั้นกดปุ่มบวกตรงนี้ครับ บวก นะครับ อันนี้ครูเคยสอนสร้างไปแล้วนะครับแบบที่เราไม่เสียเงินเนี่ยเราสร้างได้แค่2ตัวละครนะครับครูจะกดและ delete ไป1อันนะครับ confirm จากนั้นครูจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ กดเพิ่มตรงนี้ นะครับ บวก character my character เมื่อเรามาที่ my character แล้วนะครับก็กดที่ create URL นะครับกดหนึ่งครั้ง แล้วก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้าที่เราจะต้องสร้างตัวละครนะครับระหว่างนี้ครูจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเราสร้างแบบไม่เสียเงินเราจะสร้างได้แต่ผู้หญิงกับผู้ชายตัวนี้กับตัวนี้ นะครับอันอื่นเนี่ยเราจะต้องเสียเงินสังเกตดูครับมันมีรูปดาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนสร้างตัวละครนะครับให้มันตรงกับบุคลิกของตนเองนะครับครูก็จะเลือกเป็นผู้ชายกดไปเลยนะครับเลือกลุคก่อนนะครับ เราลุคไหนลุคอันแรกนะครับลุคเสร็จแล้วก็ เรามาเริ่มที่ Skin Tone อยู่ตรงนี้นะครับ Skin Tone จากนั้น Skin Tone ก็คือสีผิวของครูจะประมาณนี้นะครับ ทรงผม ก็จะประมาณนี้ นะครับ จากนั้น Face Shape นะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ก็เลือกไป มีหนวดไหม มี หนวดของครูเป็นแบบไหนครับ แบบนี้ จากนั้นก็เลือกตา นะครับ เลือกตาเสร็จแล้วก็เลือกยายนะครับ ไม่ใช่นะครับ เลือกคิ้ว นะครับ คิ้วครูก็จะประมาณนี้ โอเค เราก็เลือกไปครับ ตั้งแต่คิ้ว จมูก ปากนะครับ หู นะครับ ใส่ต่างหูไหมนะครับ รอยย่นบนหน้าผากนะครับ ใส่สัก2อันนะครับ จากนั้น อะไรอีกนะครับ Face Look แล้วจากนั้นก็เลือกเสื้อผ้า นะครับ ชุดประมาณไหน เลือกแต่เสื้อ นะครับ อ้าว อันนี้อัปเกรดนะครับ ไม่ได้ เลือกแต่กางเกงนะครับ จากนั้นรองเท้านะครับ เมื่อเราเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนชื่อก่อน อันเนี้ยมันเป็นชื่อตัวละครของครูนะครับ ครูตั้งชื่อว่าพานุพงศ์ P A N U P O N G พานุพงศ์จากนั้นค่อยกด save Do you want to save save นะครับ จากนั้น เราก็กลับไปที่ dashboard นะครับ คลิกตรงคำว่า dashboard จากนั้นนะครับ เมื่อเราสร้างตัวละครเรียบร้อย เราจะเริ่มใช้ เราก็ต้องมา create project ก่อนนะครับ create a video นะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ครูก็เลือกเป็น ครูจะเลือกเป็นอันที่มันมีแล้วดีกว่าเลือกเป็นอันใหม่ดีกว่า create project นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงตัวละครที่เราสร้างเนี่ยมาใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับ เสร็จแล้วตัวละครที่เราสร้างมันจะมีที่ไหนเอ่ยนะครับ เราก็กดที่ character นะครับ กดที่ create character นะครับ อันนี้ที่ครูสร้างล่าสุด จำได้เพราะมีรอยย่น2อันนะครับ เวลาจะใช้ก็ดึงมาใช้ จุดเด่นนะครับ character ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราก็สามารถใส่ action ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตอนที่เราอธิบายนะครับ หรือกำลังคิดอยู่นะครับ จากนั้นก็เพื่อความสวยงามก็ไปใส่ฉากให้มันเรียบร้อยนะครับ ฉากนี้ไม่เอาฉากนี้นะครับ โอเค ใส่ฉากเรียบร้อยเสร็จแล้วทำวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เราจะส่งออกไฟล์ยังไงนะครับ ก็มาที่ Publish ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราจะดาวน์โหลดไปเก็บไว้ หรือจะ Publish เพื่อเอาไปโพสต์บน Facebook YouTube นะครับ หรือจะส่งแบบเป็นลิงก์โชว์เนี่ยให้กับคุณครูที่เขาส่งงาน หรือว่าให้กับลูกค้านะครับสำหรับการออกแบบตัวละครนะครับ แล้วก็สอนใช้ Animaker เบื้องต้นนะครับ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปเนี่ยครูจะสอนอะไรที่มันเป็นขั้น Advanced นะครับ เอาเทคนิคต่างๆเนี่ยมาเริ่มใช้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ